สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ริต้าจะพามาดูเบื้องหลังการแข่งขันสร้างบ้านของน้องๆ FC ทั้ง2ทีมที่บอกเลยว่าดุเดือดสุดๆ เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ คือพี่ริต้าเนี่ยนำน้องๆ FC 10 คนค่ะ มาแบ่งเป็น2ทีม ทีมละ 5 คน แข่งสร้างบ้านให้สวยที่สุด เพื่อผ่านเข้ารอบ 1 ทีม ไปแข่งกันสัปดาห์หน้า หาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากพี่ริต้าไปนั่นเอง ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ริต้าได้บอกน้องว่าเริ่มแล้วนะคะ ให้แยกย้ายนะคะ แบ่งทีมกันไปสร้างบ้านได้เลยเด้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าบ้านของน้องๆจะเป็นยังไงนะคะพี่ริต้าก็จะคอยรายงานความคืบหน้านะคะพี่ริต้าจับเวลา 10 นาทีนะคะ จับเวลา 10 นาทีนะคะ ตอนนี้พี่ริต้าเริ่มจับเวลาแล้วนะ เดี๋ยวพี่ริต้านะคะ จะคอยบอกเวลาน้องๆเป็นระยะนะคะ ว่าเหลือกี่นาทีเหลือกี่นาทีค่ะโอเคเรามาดูน้องๆสร้างบ้านกันเถอะ ใครอยากให้พี่ริต้าเข้ามาสร้างบ้านนะคะคอมเมนต์มาได้นะคะ แต่อันนี้จะเป็น part ของการให้น้องๆมาแข่งกันสร้างบ้านนะคะ เพราะพี่ริต้าขี้เกียจสร้างนั่นเนี่ย <laughs> ตอนนี้น้องๆนะคะ เริ่มแยกย้ายกัน เรียกว่าจับจ่ายพื้นที่ใช้สอยกันเรียบร้อยแล้วพี่ต้ามาเดินป่วนด้วยนะคะเนี่ยเดินเพี้ยนพลาดไหนดูซิพี่ต้าแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าใครทีมไหนบ้างเนี่ย เราจะแยกกันได้อย่างไร อันนี้อ๋อสร้างตรงนี้ก็ได้ อันนี้นะคะ ไอด้าเหมือนเป็นหัวหน้าทีมเลยค่ะ เป็นสร้างตรงนี้นะคะ น้องๆเขาจะสร้างกันตรงนี้ เวลาผ่านไปแล้วเด้อ ตอนนี้น่าจะผ่านไป1นาทีแล้ว ตอนนี้เวลาผ่านไป1นาทีแล้วนะคะพี่ต้าได้ทำการบอกน้องแล้วนะ อ๋อ อันนี้คือบ้านของน้องโทมัสคือสร้างตรงนี้ใช่ไหม น่าจะใช่ รายงานความคืบหน้านะคะ อันนี้เหมือนบ้านสำเร็จรูปเลย แล้วน้องก็มาต่อกำแพงใด ๆนะคะ ถือว่าเป็นความคิดที่ฉลาดมากนะคะ เพราะเวลาเรามีน้อยนั่นเอง น้องๆแต่ละคนเลยดูสู้ชีวิตนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกทีมหนึ่งกันบ้างดีกว่า ทีมของไอด้าอยู่ไหนเอ่ย น่าจะ อะไรนะ นี่ไม่ใช่ใช่ไหม อย่าแย่งเฟอร์นิเจอร์กันเองนะคะ อ๋อ อันนี้คือทีมไอด้า นี่ เฮ้ย ก็เป็นการเป็นงานอยู่เด้อ พื้นสีน้ำเงินเลยนะคะ เรามีเวลาน้อยนะคะ ก็เลยเป็นประมาณนี้ ตอนนี้เอพริลนะคะ มาเอารั้วนะคะ มาทำเป็น ที่กั้นบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวดูสิคะว่าเด็กสมัยนี้เขามีศิลปะการออกแบบบ้านยากง่ายมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคน โหหัวพี่ลิต้านี่คือไม่ได้เลยนะทุกคน นี่ที่พี่ลิต้าเคยทำคลิปไมค์คะไปนั่นคือสวยสุดแล้วนะคะ แต่พี่ลิต้าให้มาสร้างบ้านที่เป็นบ้านแบบนี้ไม่รู้จะรอดไหมโทมัสนี่แต่งตัวเหมือนพี่ลิต้าเลยนะเนี่ยมาหลังนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว2นาทีนะคะพี่ลิต้าจะบอกน้องๆ ผ่านไปแล้ว2นาทีนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันบ้างยังพี่ลิต้าจะบอกว่าน้องๆนะคะ จะต้อง เรียกว่าไงดีอุ้ยไม้ล้มเลย เรียกว่าจะต้องจัดสรรนะคะ คนเนี่ยให้เป็นประโยชน์ค่ะทุกคน เพราะว่าแต่ละทีมมีกันตั้ง5คนนะคะ น้องจะต้องแบ่งหน้าที่ค่ะว่าใครจะสร้างอะไรบ้าง แล้วก็ด้วยความที่เวลาเรามีแค่10นาทีน้องไม่ต้องแบบสร้างอลังการเป็นบ้านลอยฟ้าอะไรอย่างนี้คงไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ เวลาเรามีจำกัดนะคะ อุ้ยทีมของไอด้านะคะ เหมือนกำแพงจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีมโทมัสบ้างโห ทีมโทมัสคือเหมือนจะเริ่มชั้น2แล้วนะคะเนี่ย เสร็จเร็วมาก เหมือนน้องนะคะ จัดสรรปันส่วนกันได้ดีค่ะ ระวังเสร็จกันไม่ทันเด้อ เวลาเรามีจำกัดนะคะทุกคน นี่เราเข้าไปสำรวจมีอะไรบ้าง ตอนนี้ข้างในมีเป็นเหมือนที่นั่งดูทีวีเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกนะคะ นี่ทางนี้มีเป็นน่าจะเป็น เหมือนห้องครัวนะคะ เพราะว่ามี ไมโครเวฟกับเครื่องปิ้งขนมปังนะคะพี่ริต้าไปเดินขวางทางน้องเลยน้องบอกน้องจะวางของ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางด้านนั้นกันบ้าง น้องอยู่ไหนเอ่ย ฝั่งนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เหมือนจะทำชั้น2ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ โอ้โห ทางด้านฝั่งนี้นะคะ เอาชั้นแรกให้เสร็จก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปชั้น2นี่ตอนนี้นะคะ เริ่มเอาตู้เอาเตียงอะไรกันมาแล้วนะคะ เริ่มปิดหลังคาแล้วนะ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ทีมของไอด้าเนี่ยจะช้ากว่าโทมัสหน่อยหนึ่งเด้อ โอเค รีบๆนะจ๊ะ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว3นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะทวนกติกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือพี่ริต้าเนี่ยจับน้อง10คนนะคะ มาแข่งกัน ให้น้องแบ่งกันเป็น2ทีม ทีมละ5คนใช่ไหมคะ ทีมที่ชนะเนี่ยจะได้เข้ารอบต่อไปค่ะ เพื่อ อีก5คนเนี่ยให้มาแข่งกันเอา1คนนะคะ เป็นผู้โชคดีได้รางวัลจากพี่ริต้าไปก็คือพี่ริต้าจะกดติดตาม TikTok ของน้องนั่นเอง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะ นอกจากนี้นะคะ ใครอยากให้พี่ริต้าเข้ามาทำอะไรในแมปอีเกียอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้นะ นี่ไหนดูซิอันนี้ทีมไมไมทีมไมไมคือทีมโทมัสเนาะใช่ใช่ใช่ไหนดูซิข้างในบ้านยังมืดอยู่เลยนะ แต่ตรงนี้มีเตียง2ชั้น แล้วก็เป็นโต๊ะคอมนะคะ แล้วก็เป็นตู้วางของนั่นเอง อันนี้คือทำชั้น2หรือเปล่า อ๋อ เหมือนจะไม่ทำ เอ้ย บ้านสวยอยู่เด้อ ไหนไปดู บ้านไอด้าอยู่ไหน หาไม่เจอสักที บ้านน้องสร้างไกลกันนะคะ น้องไม่ได้สร้างติดกันพี่ริต้าเลยหาบ้านน้องไม่เจอ นั่นไง นั่น โอเค ไหนดูซิ เป็นไงบ้าง อันนี้จะเป็นแนวเรียบหรูดูแพง ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ข้างหน้ามีต้นไม้ด้วย มีความมินิมอลนะคะมินิมอลบ้านหลังนี้นะคะ ค่อนข้างมีไฟแล้วนะรู้สึกว่าหลังของโทมัสนี่ยังมืดๆอยู่เลยเด้อก็มีเป็นทีวีแล้วนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโต๊ะกินข้าว และเตียงนี่คือนอนตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ ก็จะเป็นห้องนอนห้องครัวห้องอะไรในบ้านหลังเดียวกันนะคะ ไอด้าบอกพี่ริต้าหลบไปหนูจะปูพื้นนะเฮ้ยเป็นรูปเป็นร่างน้องๆสมัยนี้เก่งนะคะเนี่ย เหมือนลาล่าจะเป็นฝ่ายช่วยตกแต่งบ้านนะคะ ดูภูมิทัศน์ข้างนอกนั่นเอง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว4นาทีค่ะ บ้านหลังนี้มีความเรียกว่าไงเดีย complicated นิดนึงนะคะ มีความ ลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะคะเนี่ยก็คือจะเป็นบ้านที่ไม่เรียบแล้วพี่ริต้าสงสัยมากเลยอันนี้คือโต๊ะเก้าอี้เอามานั่งทำอะไรแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะคือเลมอนเหรอคือตรงนี้คือนั่งพักผ่อนหย่อนใจนั่งทำการบ้านนอกบ้านอะไรอย่างนี้เหรออ๋อรอบบ้านยังไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่ริต้าลองเข้าพาไปทัวร์เข้าในบ้านเนี่ยมีประตูไหมเนี่ยเฮ้ยปังเวอร์ปังปังเด้อบ้านหลังนี้จะค่อนข้างเป็นสัดเป็นส่วนนะคะอันนี้ก็คือชัดเจนเลยว่าเป็นห้องนอนอันนี้ชัดเจนว่าเป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นในส่วนของการทำอาหารใดๆนะคะ ซึ่งชั้น2รู้สึกว่าน้องไม่น่าทำนะคะแต่ว่าน้องปิดหลังคารู้สึกว่าใกล้เสร็จแล้วเร็วมากตอนนี้ผ่านไปแล้ว5นาทีนะคะตอนนี้5นาทีผ่านไปแล้วเด้อสู้ๆน้องๆเราไปดูบ้านอีกหลังนึงนะคะว่าน้องๆเขาเป็นไงบ้าง ว่าแต่อีกหลังนึงน้องเขาอยู่ไหนนะเอาหลังนี้ ต่างกันมากเลยนะสอง บ้านเอาจริงนะพี่ริต้าแอบตัดสินยากเด้อแบบพี่ริต้าก็ชอบทั้งสองแบบนั่นแหละอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือแค่สร้างหลังคานะคะน้องคงไม่ได้ สร้างชั้น2ใช่ไหมเหลือเวลาอีกแบบไม่กี่นาทีแค่นี้4นาทีเอ้ยไม่ใช่6นาทีผ่านไปค่ะ6นาทีผ่านไปแล้วนะคะน้อง ตรงนี้โอ้โห รู้สึกว่าห้องนั่งเล่นจะค่อนข้างใหญ่นะคะเนี่ยพี่ริต้าอยากรู้จังเลยว่าน้องไปนอนกันข้างบนเหรอคือน้องสร้างชั้น2ถูกไหมเพราะว่าข้างล่างน้องเนี่ยตอนนี้คือไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยนอกจากตรงนี้คือเครื่องซักผ้าเหรอกับเป็นเหมือนเป็นเก้าอี้เป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะแล้วข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้ก็คือเป็นโต๊ะนั่งเล่นๆซึ่งก็ไม่ได้มีเก้าอี้นะคะน้องจะทำเสร็จกันทันหรือเปล่าเนาะเหลืออีก3นาทีเด้ออ๋อตอนนี้พี่ลิต้าออกจากบ้านไม่ได้ อ๋อออกได้แล้วออกได้แล้วอย่าบอกนะน้องไปทำห้องนอนข้างบนน่ะเหลืออีก3นาทีค่ะ7นาทีผ่านไปแล้วนะเราไปดูทางด้านของ อุ้ยมืด เดี๋ยวอันนี้มันคือตอนมืดแล้วตายแล้วพี่ลิต้าต้องไปหาไฟอ๋อน้องปรับเป็นกลางวันเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณเปิดไฟ <laughs> ใส่ไฟบอกเปิดไฟอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นอุปสรรคนะคะในการทำนิดนึงนะคะเฮ้ยอันนี้ได้อยู่เด้อเฟอร์นิเจอร์ข้างในบ้านคือรกมาก <laughs> อาจจะเป็นเพราะบ้านน้องใหญ่นะคะแต่น้องไม่ได้สร้างชั้น2ไงน้องสร้างชั้นเดียวนะคะลาล่าเอาอะไรเนี่ยลาล่าเอาโต๊ะเหรอไปทำอะไรเอ่ย สรุปคือน้องช่างสร้างชั้น2จริงเหรอ เฮ้ยเวลาเหลืออีก2นาทีเด้อ8นาทีผ่านไป8นาทีผ่านไปแล้วทุกคนตอนนี้เหลือ2นาทีนะคะน้องจะต้องรีบเตรียมแบบเตรียมตัวคือประมาณว่า2นาทีที่เหลือเนี่ยน้องจะต้องแค่เช็คความเรียบร้อยนะคะตอนนี้ทุกอย่างต้องเตรียมเสร็จได้แล้วนะพี่เดต้ารู้สึกเหมือนตอนนี้อยู่รายการ Master Chef เลยทุกคนทุกคนต้องเริ่มจัดจานได้แล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะไม่ใช่น้องต้องเช็คความเรียบร้อยนะคะตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบ เหมือนมุมนั่งชิลหรือเปล่าใช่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 อะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยใครมาทำอะไรตรงนี้อันนี้คือบ้านโทมัสเรากลับไปดูตอนนี้นะคะ9นาทีผ่านไป1นาทีสุดท้ายตอนนี้นะคะ1นาทีสุดท้ายแล้วพี่ริต้านะคะจะทำการจับเวลาในโทรศัพท์แล้วนะคะเพื่อหาวินาทีสุดท้ายนั่นเองนะคะทุกคน วินาทีนี้ แบบลุ้นมาก เริ่มตอนนี้นะคะ เหลืออีก1นาทีสุดท้ายนะคะพี่ริต้าได้ทำการจับเวลาในโทรศัพท์เพื่อนับถอยหลังแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ 50 วิ 50 วิแล้วนะคะนับถอยหลังนะคะ ทุกคนลุ้นมากเลยนะคะ จังหวะนี้พี่ริต้าไม่ได้ดูบ้านไหนแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ริต้าไปอยู่ตรงกลางตรงนั้นดีกว่า ตอนนี้เหลือ 30 วิสุดท้ายแล้วค่ะ จังหวะนี้บีบหัวใจมาก <laughs> น้องๆทุกอย่างต้องเสร็จได้แล้วนะคะ รีบเตรียมความเรียบร้อยเด้อ ตอนนี้เหลือ 20 วิสุดท้าย <laughs> ทุกคนดู ทุกคนหัวหมุนกันหมดแล้ว โทมัสเริ่มอึ้งอะ โทมัสไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ตอนนี้เหลือ 10 วิสุดท้าย 9 อ้าวพิมพ์ 9 ไม่ได้ เอา 8 เอาพิมพ์ 8 ก็ไม่ได้ 7 6 5 4 เอาพิมพ์ 4 ไม่ได้ เอาพิมพ์ 4 ไม่ได้ เอา 3 3 2 1 หมดเวลา ทุกคนออกจากบ้านค่ะ ตอนนี้พี่ริต้านะคะ บอกให้ทุกคนออกจากบ้านแล้วมาหาพี่ริต้าตรงกลางนะคะ นี่พี่ริต้าบอกให้น้องนะคะ มาเรียงแถวตรงหน้าพี่ริต้านั่นเอง ให้น้องทุกคนนะคะ เรียงแถวตรงหน้าพี่ริต้าเลย เรียงแถวค่ะเรียงแถวจัดแถวจัดแถวจัดแถว เดี๋ยวเราจะไปตัดสินกันนะคะสองบ้านนั้น โอเค ตอนนี้นะคะ น้องๆก็ได้มาเรียงแถวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะไปดูบ้านของแต่ละคนเราเด้อ อันนี้คือบ้านของน้องโทมุสนะคะ ไหนดูซิอ่ะ เรามาดูภายนอกบ้านกันก่อน นี่ปังเด้อ ก็ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อันนี้คือโต๊ะอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็สร้างมาเพื่อให้มันไม่โล่งค่ะ แล้วมันก็ดูดีด้วย อันนี้คือประตูนี่มีความมีประตูใด ๆ ด้วย อ่ะเราเข้าไป ไหน ดูซิมีไฟอันนี้อาจจะมุมมืดนิดนึง แต่ว่าอ๋อตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ มีโดนัท อันนี้เป็นเตียง2ชั้น โต๊ะคอม มีแผงยาด้วย ตรงนี้เอาไว้นั่งดูทีวี แล้วก็กินขนมกรุบกริบนะคะ ตรงนี้มีเป็นพวกไมโครเวฟกับเครื่องปิ้งขนมปังนั่นเองอ่ะพี่ริต้าว่าโดยรวมข้างล่างถือว่าโอเคเลย พี่ริต้าว่าผ่าน ไม่ใช่พี่ริต้าว่าผ่าน คือข้างล่างมันไม่ใช่ข้างล่างดิ อันนี้มันคือชั้นเดียว ซึ่งพี่ริต้าว่าโอเค โอเคนะคะ ถือว่าผ่านเกณฑ์ที่พี่ริต้าคิดว่าดีนะคะ อันนี้ถือว่าดี ต่อไปเราไปดูบ้านของน้องไอด้ากัน ไหนในส่วนของบ้านไอด้านั้น อันนี้จะเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะคะ จะเน้นต้นไม้แล้วก็เรียบหรูดูแพงนั่นเอง โห ตัดสินยากเด้อ พี่ริต้าไม่อยากตัดสินเลยอ่ะ คือมันตัดสินยากนะเนี่ย เราดูกันนะคะนั่นๆนะ สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นชั้นล่างซึ่งมีเตียงนอนนะคะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องซักผ้า ไมโครเวฟใดๆ อุ้ยพี่ลิต้าชอบตรงนี้มาก เพราะว่าเก้าอี้มันแบบมันไม่ตรงอะค่ะ เก้าอี้มันเฉียง มีเตียงนอนอยู่ตรงนี้ ซึ่งแบบว่าตรงนี้โดดๆมาก อ่ะ เราไปดูกันเหมือนจะมีข้างบนนะคะนี่อันนี้คือชั้นบน อันนี้เป็นห้องจุดชมวิวใดๆนะคะ ปังเด้อ เฮ้ยแล้วก็ตรงนี้ก็หูมีอ่างอาบน้ำตรงนี้ด้วยอาบน้ำหูให้คนอื่นดูได้เลยนะเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าโอเคเลยอันนี้ก็คือผ่านมาตรฐานที่พี่ริต้าคิดว่าดีเหมือนกันพี่ริต้าว่าทั้งสองบ้านทั้งสองหลังนี่คือสูสีกันมาก โอเคค่ะทุกคนพี่ริต้านะคะตัดสินใจน้องไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ริต้าชอบบ้านของน้องๆทั้งสองคนนะคะเพราะฉะนั้นพี่ริต้านะคะจะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยน้องๆ FC ทางบ้านเป็นคนตัดสินแทนพี่ริต้าละกันนะคะโอเคงั้นพี่ริต้าจะบอกว่าอันนี้นะคะเป็นบ้านของน้องไอด้านั่นเองค่ะใครนะคะโหวตให้น้องไอด้านะคะก็คือบ้านหลังนี้นะอ่ะพาเข้าไปดูเอาพาเข้าไปดูไงเนี่ยอ่ะก็คือหลังนี้นะคะอ่ะอันนี้คือบ้านของน้องไอด้านะคะแล้วก็มีชั้นบนด้วยอย่างที่พี่ริต้าพาไปดูนะคะใครโหวตให้บ้านของน้องไอด้าหลังนี้นะคะก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะว่าโหวตให้บ้านของน้องไอด้านะคะแล้วก็ใครนะคะที่โหวตให้บ้านของน้องโทมัสก็คือบ้านหลังนี้นั่นเองก็พิมพ์คอมเมนต์มานะคะว่าโหวตให้น้องโทมัสนั่นเองแล้วเดี๋ยวพี่ริต้ามานับคะแนนนะคะแล้วก็จะมาตัดสินในคลิปหน้าพร้อมกับแข่งผู้เข้ารอบต่อไปนั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันการสร้างบ้านระหว่าง2ทีมนั่นเองนะคะทุกคนที่เรียกว่าดุเดือดมากๆเลยนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาโหวตน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะบ้านของน้องโทมัสแล้วก็บ้านของน้องไอด้านั่นเองนะคะโหวตใต้คอมเมนต์กันด้วยนะแล้วเดี๋ยวพี่ริต้ามานับคะแนนทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะทุกคนฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะเพื่อติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากโหวตให้น้องๆกันเยอะด้วยนะคะ